วัสดีทุกคน คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมผู้สูงอายุจำนวนมากในประเทศไทยยังคงมีสุขภาพแข็งแรง และมีความสุขจนถึงอายุ แปดสิบ หรือ เก้าสิบ ปี แต่คุณรู้หรือไม่ว่ามะเร็งกำลังคุกคามเราอย่างเงียบๆ และในประเทศไทย มะเร็งเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆ วันนี้เรามาสำรวจกันว่ามะเร็งคืออะไร ทำไมจึงน่ากลัว และที่สำคัญที่สุดคือ เราจะป้องกันตัวเองด้วยวิธีง่ายๆ แบบไทยๆ ได้อย่างไร ดูจนจบแล้วคุณจะมีเคล็ดลับการใช้ชีวิตเพื่อสุขภาพที่ดีนำไปใช้ได้ทันที ก่อนที่เราจะเริ่ม ลองเดาดูว่า นิสัยในชีวิตประจำวันแบบใดที่เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็ง แสดงความคิดเห็นเพื่อแจ้งให้เราทราบ
หนึ่ง มะเร็งคืออะไร ก่อนอื่นเรามาค้นหาว่ามะเร็งคืออะไรกันก่อน ลองนึกภาพร่างกายของคุณเป็นวัดโบราณที่ทุกสิ่งทุกอย่างเรียงตัวกันอย่างกลมกลืน เซลล์ในร่างกายเปรียบเสมือนพระสงฆ์ที่ทำงานอย่างเป็นระเบียบ คือเกิดทำงานแล้วก็จากไปในเวลาที่เหมาะสม แต่บางครั้งเซลล์บางเซลล์ก็ก่อกบฏ พวกมันไม่ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ มีชีวิตอยู่ตลอดไป ขยายพันธุ์อย่างควบคุมไม่ได้ และทำลายสมดุลของร่างกาย เซลล์เหล่านี้คือเซลล์มะเร็ง
เมื่อเซลล์มะเร็งรวมตัวกัน พวกมันจะกลายเป็นเนื้องอก เนื้องอกบางชนิดเป็นเนื้องอกธรรมดา เหมือนแขกที่ไม่เป็นอันตราย ที่แพทย์สามารถกำจัดได้ง่าย แต่เนื้องอกร้ายนั้นอันตรายกว่า พวกมันไม่เพียงแค่เติบโต แต่ยังอพยพไปทั่วร่างกายผ่านทางเลือด โจมตีอวัยวะอื่น เช่นปอด ตับ หรือกระดูก ปรากฏการณ์นี้เรียกว่าการแพร่กระจาย และนั่นคือสาเหตุที่มะเร็งน่ากลัวมาก
แต่คุณรู้ไหมว่าคนไทยเชื่อในความสมดุลเสมอ เช่นเดียวกับวิธีที่เรารักษาวิหารทางจิตวิญญาณของเราด้วยการทำสมาธิหรือเทศกาล ร่างกายก็ต้องการความสมดุลเช่นเดียวกันเพื่อต่อสู้กับมะเร็ง คุณรู้สึกสนใจหรือไม่ที่คิดว่าร่างกายของคุณเป็นวิหาร
สอง ทำไมการป้องกันมะเร็งจึงมีความสำคัญ ทีนี้มานั่งคุยกันว่าทำไมเราถึงต้องใส่ใจมะเร็งเป็นพิเศษ คุณรู้หรือไม่ว่าในประเทศไทย มะเร็งกำลังกลายเป็นศัตรูที่ใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งของสุขภาพ ตามข้อมูลขององค์การอนามัยโลกทุกปี ประเทศไทยมีผู้ป่วยมะเร็งเพิ่มขึ้นมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ราย ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งปอด มะเร็งตับ มะเร็งเต้านม และมะเร็งปากมดลูก ตัวเลขเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงสถิติที่น่าเบื่อ แต่เบื้องหลังนั้นยังมีเรื่องราวของครอบครัวนับพันครอบครัวที่ต้องเผชิญกับความเจ็บปวดจากการสูญเสียคนที่รัก ค่ารักษาพยาบาลที่พุ่งสูงขึ้น และความวิตกกังวลอย่างต่อเนื่อง
ลองนึกภาพครอบครัวไทยทั่วไป อาจเป็นครอบครัวของคุณหรือเพื่อนบ้าน ทุกเย็น ครอบครัวทั้งหมดจะมารวมตัวกันที่โต๊ะอาหารพร้อมต้มยำหม้อไฟที่หอมกรุ่น พร้อมเสียงหัวเราะ แต่แล้ววันหนึ่ง คนที่คุณรักก็ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็ง ทุกอย่างเปลี่ยนไป รอยยิ้มถูกแทนที่ด้วยความกังวล เงินเก็บสำหรับวันสงกรานต์หรือทริปไปเที่ยวทะเลตอนนี้ต้องใช้จ่ายเพื่อจ่ายค่ารักษาพยาบาล มะเร็งไม่เพียงแต่ทำลายสุขภาพ แต่ยังทำลายจิตวิญญาณและการเงินของคนทั้งครอบครัวอีกด้วย ลองคิดดูสิ คุณรู้สึกจำเป็นต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อปกป้องตัวเองและคนที่คุณรักหรือไม่
สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือมะเร็งมักจะเงียบเหมือนแขกที่ไม่ได้รับเชิญ มะเร็งจะเกิดขึ้นอย่างเงียบๆในร่างกาย บางครั้งอาจไม่มีอาการชัดเจน จนกระทั่งแพทย์ตรวจพบในระยะท้ายๆ เช่น มะเร็งตับ ซึ่งเป็นมะเร็งที่พบได้บ่อยในประเทศไทย อาจเริ่มต้นจากพฤติกรรมที่ดูไม่เป็นอันตราย เช่น การดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำ หรือการรับประทานอาหารที่ไม่ปลอดภัย หรือมะเร็งปอด ซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับฝุ่นจากการจราจรในกรุงเทพ หรือการสูบบุหรี่ สิ่งเหล่านี้ฟังดูคุ้นเคยใช่ไหม
แต่ข่าวดีที่เราอยากให้คุณจำไว้คือมะเร็งไม่ใช่โทษประหารชีวิต หากตรวจพบในระยะเริ่มต้นมะเร็งหลายชนิด เช่น มะเร็งเต้านม หรือมะเร็งปากมดลูก สามารถรักษาให้หายขาดได้ และมีอัตราความสำเร็จสูงมากในประเทศไทย มีการนำโปรแกรมคัดกรองมะเร็งฟรี หรือมีค่าใช้จ่ายต่ำมาใช้กันอย่างแพร่หลาย ตั้งแต่โรงพยาบาลของรัฐไปจนถึงสถานีอนามัยชุมชน นอกจากนี้คุณสามารถลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งได้ตั้งแต่วันนี้ด้วยการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตเล็กน้อยเล็กน้อย
ลองสังเกตชีวิตประจำวันของคุณ คุณเคยกินอาหารทอดมากเกินไป เช่น ไก่ทอดหรือเฟรนช์ฟราย แทนที่จะกินกุ้งและผักหรือไม่ หรือคุณยุ่งกับงานมากจนลืมเดินเล่นโยคะ หรือเพียงแค่ลุกขึ้นยืดเส้นยืดสายหรือไม่ คุณเคยละเลยการตรวจสุขภาพประจำ เพราะคิดว่าฉันยังเด็กและแข็งแรงดีหรือไม่ พฤติกรรมเหล่านี้แม้จะเล็กน้อย แต่ก็สามารถเพิ่มความเสี่ยงเป็นมะเร็งได้อย่างเงียบๆ
ขอเล่าเรื่องให้ฟัง มีเพื่อนคนหนึ่งที่เชียงใหม่เคยยุ่งมาก กินอาหารจานด่วนทุกวันและออกกำลังกายน้อย วันหนึ่งเธอไปตรวจสุขภาพประจำตามโครงการชุมชน และแพทย์ตรวจพบความผิดปกติในระยะเริ่มต้น โชคดีที่เธอได้รับการรักษาและใช้ชีวิตอย่างมีสุขภาพดี ด้วยการตรวจพบได้ทันท่วงที จนกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนทั้งหมู่บ้านหันมาดูแลสุขภาพ เรื่องราวนี้ทำให้คุณอยากตรวจสุขภาพทันทีหรือไม่
คุณมีพฤติกรรมใดในชีวิตที่คิดว่าอาจเพิ่มความเสี่ยงเป็นมะเร็งได้บ้าง อาจเป็นเพราะไม่กินผัก ไม่ออกกำลังกายเพียงพอ หรือเครียดจากการทำงาน โปรดแสดงความคิดเห็นและแบ่งปันกับเรา เราอยากฟังจริงๆเรื่องราวของคุณ และไม่ต้องกังวล ในส่วนต่อไป เราจะเปิดเผยวิธีง่ายๆที่จะเปลี่ยนนิสัยของคุณ ช่วยให้คุณใช้ชีวิตแบบไทยๆ ได้อย่างมีสุขภาพดี
ป้องกันมะเร็งได้อย่างไร เอาล่ะ ตอนนี้มาถึงส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุด วิธีป้องกันตัวเองจากมะเร็งในขณะที่ยังคงใช้ชีวิตแบบไทยๆอยู่ คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตทั้งหมด หรือใช้เงินมากเกินไป ด้วยขั้นตอนง่ายๆ เพียง สี่ ขั้นตอนด้านล่างนี้ คุณสามารถเริ่มสร้างวิหารร่างกายที่แข็งแรงและยั่งยืนได้แล้วตั้งแต่วันนี้มาสำรวจกันเถอะ และเรารับรองว่าคุณจะพบว่าวิธีการเหล่านี้ทั้งง่ายและสนุก
ขั้นตอนที่ หนึ่ง กินอาหารแบบไทยเพื่อสุขภาพขุมทรัพย์จากธรรมชาติ อาหารไทยไม่เพียงแต่มีรสชาติอร่อยเท่านั้น แต่ยังเป็นขุมทรัพย์แห่งสุขภาพอีกด้วย ลองนึกภาพว่าคุณกำลังนั่งอยู่ข้างจานซุปกุ้งรสเผ็ดที่เต็มไปด้วยผักสมุนไพร เช่น มะนาว ตะไคร้ ขิง และใบโหระพา ส่วนผสมเหล่านี้มีสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งช่วยปกป้องเซลล์จากมะเร็ง หรือต้มยำหม้อไฟกับมะเขือเทศ เห็ด และพริก ซึ่งล้วนเป็นฮีโร่ของระบบภูมิคุ้มกันของคุณ
หากต้องการรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพควรเลือกรับประทานอาหารสดที่ผ่านการแปรรูปน้อยที่สุด แทนที่จะรับประทานข้าวขาว ให้เลือกรับประทานข้าวกล้องหรือข้าวแดง ซึ่งเป็นข้าวไทยดั้งเดิมที่มีไฟเบอร์สูง ดีต่อระบบย่อยอาหาร และช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งลำไส้ อย่าลืมจำกัดอาหารทอด เช่น ไก่ทอด เฟรนช์ฟราย หรือเนื้อแดงมากเกินไป เพราะอาหารเหล่านี้อาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งตับและลำไส้ใหญ่ได้
เคล็ดลับเล็ก น้อยเล็ก น้อย ลองทำอาหารไทยแบบดั้งเดิมที่บ้านทุกสัปดาห์ เช่น ส้มตำหรือต้มปลาส้ม นอกจากจะอร่อยแล้ว ยังช่วยให้คุณดูแลสุขภาพจากภายในได้อีกด้วย คุณมีอาหารไทยจานโปรดที่เราสามารถเพิ่มลงในเมนูอาหารเพื่อสุขภาพของเราได้ไหม แสดงความคิดเห็นและแชร์กับเราได้เลย เราอยากเรียนรู้จากคุณจริงๆ
ขั้นตอนที่สอง ออกกำลังกายเบาๆ ให้ร่างกายของคุณยืดหยุ่นเหมือนสายน้ำ คนไทยมีวิธีออกกำลังกายที่ยอดเยี่ยมมากมายที่คุณสามารถนำไปปฏิบัติได้ ลองเล่นโยคะไทยซึ่งมีการเคลื่อนไหวเบาๆ ที่ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันและเพิ่มการไหลเวียนของเลือด เพียงแค่ สามสิบ นาทีต่อวัน ร่างกายของคุณก็จะได้รับยาจากธรรมชาติในการต่อสู้กับโรคมะเร็ง หากโยคะไม่ใช่สิ่งที่คุณสนใจ ลองเต้นรำแบบไทย เช่น รำไทย ซึ่งทั้งสนุกและดีต่อสุขภาพ
ไม่ชอบออกกำลังกายต้องกังวล คุณสามารถออกกำลังกายแบบไทยๆ ได้ เช่น เดินเล่นในตลาดน้ำ ปั่นจักรยานชมทุ่งนาในเชียงราย หรือเต้นรำอย่างสนุกสนานในช่วงเทศกาลสงกรานต์ สำคัญคือต้องทำให้ร่างกายยืดหยุ่นเหมือนสายน้ำที่ไหลตลอดเวลาในแม่น้ำเจ้าพระยา การออกกำลังกายไม่เพียงแต่ทำให้คุณมีสุขภาพดีเท่านั้น แต่ยังทำให้จิตใจแจ่มใส ลดความเสี่ยงต่อความเครียด ซึ่งเป็นปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับโรคมะเร็ง ท้าทายตัวเองสัปดาห์นี้ ให้ใช้เวลา ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีต่อวันในการเคลื่อนไหว ไม่ว่าจะเป็นการเดินหรือเต้นรำตามเพลงไทย คุณพร้อมไหม แสดงความคิดเห็นและบอกเราว่าคุณเลือกกิจกรรมใด
ขั้นตอนที่สาม การตรวจสุขภาพเป็นประจำตรวจพบได้เร็ว ปกป้องอนาคตของคุณในประเทศไทย เราโชคดีที่มีการตรวจสุขภาพฟรี หรือราคาถูกมากมาย ตั้งแต่โรงพยาบาลของรัฐในกรุงเทพ ไปจนถึงคลินิกในพื้นที่ชนบท ควรหาเวลาไปตรวจสุขภาพทุกปี โดยเฉพาะหากคุณอายุมากกว่า สี่สิบ ปี หรือมีสมาชิกในครอบครัวเป็นมะเร็ง การตรวจพบมะเร็งในระยะเริ่มต้นเปรียบเสมือนการพบผู้ก่อกวนในขมับก่อนที่จะเกิดอันตราย
ตัวอย่างเช่น การตรวจเต้านมด้วยแมมโมแกรมอาจช่วยชีวิตคุณได้ ส่วนการตรวจเลือดสำหรับมะเร็งตับสามารถตรวจพบสัญญาณความผิดปกติในระยะเริ่มต้นได้ การตรวจเหล่านี้ใช้เวลาไม่นาน แต่มีประโยชน์มหาศาล ในหลายพื้นที่ เช่น เชียงใหม่หรือภูเก็ต มีการรณรงค์ในชุมชน เพื่อจัดการตรวจสุขภาพเคลื่อนที่เพื่อนำบริการไปยังหมู่บ้าน
ขั้นตอนที่ สี่ ลดความเครียด ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขบำรุงจิตวิญญาณ ความเครียดเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของโรคมะเร็ง เนื่องจากทำให้ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอลง ทำให้ร่างกายอ่อนแอ โชคดีที่คนไทยมีวิธีลดความเครียดที่ยอดเยี่ยมซึ่งอุดมไปด้วยวัฒนธรรม ลองนั่งสมาธิที่วัดที่เงียบสงบ เช่น วัดโพในกรุงเทพ ซึ่งคุณสามารถนั่งสมาธิ หายใจเข้าลึกๆ และสัมผัสถึงความสงบ การทำสมาธิเพียง ห้าถึงสิบ นาที ต่อวันสามารถช่วยขจัดความวิตกกังวลของคุณได้
หากการทำสมาธิไม่ใช่สิ่งที่คุณสนใจ ลองเข้าร่วมงานเทศกาลของไทย เช่น ลอยกระทง ที่คุณสามารถปล่อยโคมลอยและปล่อยให้ความกังวลลอยหายไป หรือเพียงแค่พบปะกับครอบครัวพูดคุยและหัวเราะ ซึ่งเป็นเรื่องที่คนไทยทำได้ดีมาก อีกวิธีหนึ่งคือเขียนสามสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณทุกวัน เช่น อาหารมื้ออร่อย รอยยิ้มจากคนที่คุณรัก หรือวันที่อากาศแจ่มใส สิ่งเล็กน้อยเล็กน้อย เหล่านี้จะทำให้จิตใจของคุณเบาสบายขึ้น เหมือนดอกบัวที่บานสะพรั่งบนผิวน้ำ ลองทำความท้าทายเล็กน้อยเล็กน้อยนี้ ทุกคืนก่อนเข้านอนให้หายใจเข้าลึกๆ ห้า นาที หรือเขียนบันทึกความรู้สึกขอบคุณ หลังจากหนึ่งสัปดาห์ คุณรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นหรือไม่ แสดงความคิดเห็นและแบ่งปันความรู้สึกของคุณกับเรา
เลือกอย่างน้อยหนึ่งในสี่ขั้นตอนเหล่านี้ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกาย ตรวจสุขภาพ หรือลดความเครียดแล้วลองทำเป็นเวลาหนึ่งเดือน จากนั้นถามตัวเองว่าฉันรู้สึกมีสุขภาพดีขึ้น มีความสุขขึ้นหรือไม่ หากเป็นเช่นนั้นให้ส่งต่อนิสัยนี้ให้กับคนที่คุณรักต่อไป เราตั้งตารอมันอยู่
เราเพิ่งค้นพบการเดินทางเพื่อสุขภาพที่มีความหมายร่วมกันใช่ไหม มะเร็งอาจเป็นเรื่องน่ากลัว แต่คุณสามารถควบคุมร่างกายของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์ด้วยนิสัยง่ายๆ เช่น กินกุ้งและผักเยอะๆ เต้นรำในเทศกาลสงกรานต์ ตรวจสุขภาพเป็นประจำ และฝึกจิตใจให้แจ่มใสด้วยการทำสมาธิ สิ่งเหล่านี้ไม่เพียงช่วยให้คุณมีสุขภาพที่ดี แต่ยังช่วยส่งต่อพลังงานบวกให้กับครอบครัวและชุมชนของคุณอีกด้วย
จำคำพูดไทยๆที่ว่ามีชีวิตที่แข็งแรงเหมือนต้นโพ ยืนยาวทุกฤดูกาล เพียงแค่เริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเล็กน้อยในวันนี้คุณก็ปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งอนาคตที่แข็งแรงแล้ว ดังนั้นคุณจะลองนิสัยใดก่อน กินข้าวกล้อง ฝึกโยคะไทย หรือทำสมาธิ ห้า นาทีต่อวัน แสดงความคิดเห็นและแชร์กับเรา เราอยากรู้มาก อย่าลืมกดไลค์หากคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ แชร์กับคนที่คุณรักเพื่อให้มีสุขภาพที่ดีและสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อรับเคล็ดลับสุขภาพแบบไทยๆ เพิ่มเติม ขอบคุณที่เข้าร่วมกับเรา แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า